ปัญหาความรักคู่ครอง ปัญหาครอบครัวมีสาเหตุทั้งจากเรื่องของกรรมใหม่และกรรมเก่า แต่ส่วนมากจะหนักไปทางกรรมใหม่เป็นเหตุหลัก ด้วยการผิดศีลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือของทั้งคู่ และการมัวเมาในกิเลสอำนาจฝ่ายต่ำ การไม่ยอมกันและกัน หากเป็นในเรื่องของกรรมเก่า เช่นในอดีตชาติ เคยหลอกให้คนอื่นหลงรักแล้วทิ้งขว้าง เคยมีสามีภรรยาหลายคนแต่ดูแลไม่ได้ เป็นเหตุให้คนใดคนหนึ่งต้องทุกข์ทรมาน หรือเป็นผู้ที่ชอบยุยงให้ครอบครัวตนเองหรือผู้อื่นต้องมีความแตกแยก ด้วยการกระทำทั้งกายวาจาใจ คอยยุยงให้สามีเกลียดพ่อแม่ ยุยงให้คู่ครองคนอื่นผิดใจกัน เป็นสาเหตุให้คนต้องทะเลาะจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ ใช้วาจาส่อเสียดโดยการกระทำ ทั้งหมดนั้นมีพื้นฐานทางจิตใจที่เป็นอกุศล หากเป็นผู้ที่มีกรรมแบบไม่มีคู่ครอง หรือมีคู่อยู่แล้วแต่ไม่มีบุตรทั้งที่ในชาติปัจจุบัน ก็ประพฤติตนอยู่ในศีลข้อ3ก็ด้วยเหตุแห่งกรรมที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการไม่ให้มีคู่ครองหรือบุตรสืบสกุลนั้น เนื่องมาจากอดีต เคยไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่นมาก่อน ทำให้คู่ครองของเขาเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ผูกจิตอาฆาตสาปแช่ง คือไม่ให้มีคู่ครองหรือมีลูก หรือไม่เช่นนั้นก็ได้ไปกระทำกรรมอันหนักไว้ เช่นเคยสังหารลูกเมียผู้อื่นโดยเจตนา เมื่อได้รับโทษโดยต้องสังเวยชีวิตคืนในชาติถัดไปแล้ว ยังมีเศษกรรมอันเหลืออยู่ที่ยังส่งผลมายังชาติปัจจุบัน ทำให้ต้องร้างคู่ครองหรือไม่ก็บุตร ในอันที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาแก้ที่ปลายเหตุแล้ว ทางที่ดีต้องเริ่มจากเหตุของมันก่อน คือเรื่องการดูเนื้อคู่นี่แหละ เลือกเนื้อคู่ให้ถูกต้องตั้งแต่แรก แต่อย่างที่พูดเสมอว่า สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมของตัวเอง ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เลือกคู่ครองคนนี้ แต่ก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้เพราะกรรมเป็นผู้ลิขิตให้เป็นเช่นนี้ หลายคนมีปัญหามากในเรื่องคู่ครอง เริ่มจากภายในที่ขัดแย้งกันทางความคิด ส่งผลนำมาสู่การกระทำที่ต่างคนต่างไม่ยอมกัน การกระทำนั้นทั้งกินเหล้ากินเบียร์เที่ยวเตร่ การงานไม่ยอมทำไม่ยอมสนใจ การมักมากในกามจนเกินเหตุทำให้เกิดความร้าวฉานในชีวิตคู่ การข่มเหงทำร้ายจิตใจให้บอบช้ำ ทั้งที่มีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ทางที่จะช่วยเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านี้ ให้จากร้ายกลับมากลายเป็นดี เปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรมมาเป็นคู่แท้นั้น คู่บุญบารมีทำได้ คือต้องทำแต่กรรมดีเท่านั้นเพื่อไปลบล้างสิ่งเหล่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียในภายภาคหน้า ขอให้มีศรัทธาเชื่อเถิดว่าการทำดีย่อมได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ เพียรทำความดีกับเขาหรือเธอในทุกๆเรื่องทางกายวาจาใจ ปรารถนาให้เขามีความสุข และกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นคนดี ความดีเหล่านั้นจะไปละลายพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาให้หมด หรือเบาบางลงในระดับที่เราพอใจจะรับได้ หรือหมดพิษไปเลยก็มี เปรียบความไม่ดีของเขานั้นเหมือนดั่งยาพิษหนึ่งช้อน ถ้าเรากินเข้าไปโดยไม่ผสมอะไรเลย เราอาจจะตายในทันที แต่ว่าถ้าเราเอากรรมดี กรรมดีคือน้ำสะอาดหนึ่งตุ่ม มาละลายมัน ผลของพิษนั้นก็จะเบาบางจนแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย อันนี้ประการหนึ่ง ประการที่สอง หมั่นชักชวนเขาหรือเธอให้ทำบุญกุศลทำทาน และรักษาศีลภาวนา บางคนอาจจะต้องใช้อุบายบ้างก็ไม่น่าจะผิดอะไร เพราะเราทำไปด้วยเจตนาที่ดีและรักเขา และอยากเห็นเขากลับมาเป็นคนดีดังเดิม บุญกุศลที่ทำร่วมกันก็จะเป็นบุญใหม่ ซึ่งเราต้องหมั่นอธิษฐาน ขอพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ช่วยให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม มาสู่ความดีงาม แรงอธิษฐานเหล่านั้นจะช่วยได้แน่นอน แต่จะเร็วหรือช้านั้นก็อยู่ที่บุญกุศลที่เราทำ จะมีอานิสงส์มากน้อยเพียงใด อานิสงส์ของบุญนั้นไม่ใช่เพียงแต่แค่การทำทานภาวนาข้าวพระหรือสังฆทานเท่านั้น มันยังมีช่องทางในการทำบุญหลายช่องทาง ทั้งการรักษาศีล การภาวนา การอนุโมทนาบุญผู้อื่น การใช้แรงกายสติปัญญาช่วยเหลือผู้อื่น ที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว บางคู่ในตอนแรกยังไม่สามารถพาคู่ครองไปสู่เช่นบุญที่ว่าไว้ได้ แต่อาจเป็นเพราะเขาหรือเธอมีกรรมมีวิบากกรรมมาบังตาบังใจอยู่ หรือกำลังส่งผลอยู่จึงต้องเริ่มจากการอนุโมทนาบุญที่ตัวเราก่อน คือการอนุโมทนาบุญส่งไปให้เขา ระบุชื่อเขา ทุกครั้งให้เป็นบุญใหม่ แม้นเจ้าตัวเขาจะไม่ได้ทำเองก็ตาม หลังจากการทำบุญทุกครั้งก็ขออนุโมทนาส่งบุญไปให้ ไม่นานนักบุญที่เขาทำไม่เคยมีก็จะมีขึ้นมาได้และยิ่งได้ไปร่วมบุญกุศลด้วยกัน บุญกุศลทั้งสองคนจะมารวมกันเป็นกองบุญที่ใหญ่ขึ้น และเป็นจริงที่ว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะมีอำนาจทำให้วิบากกรรมต่างๆได้เบาบางลงไป จนแทบอาจจะไม่มีผลเลยก็ได้ในชาตินี้ แต่อย่างไรก็ดีก็คงต้องได้รับเศษเวรเศษกรรมที่ทำมา เพราะเป็นกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงไปได้ เมื่อเราได้ทำกรรมดีร่วมกันแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้องละเว้นกรรมชั่วด้วย อย่างน้อยการรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดนั้น จะเป็นกำแพงกั้นไม่ให้ความชั่วและความไม่ดีมาสู่ชีวิตเราทั้งคู่ได้ และสิ่งที่สำคัญครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ถ้าเราสามารถทำให้คู่เรานั้นได้กล่าวอโหสิกรรมให้กับเรา และเราให้อโหสิกรรมต่อเขา หรือเธออย่างจริงจังจริงใจ วิบากกรรมไม่ดีที่เคยทำร่วมกันก็จะได้ยกเลิกกันไปซะ ซึ่งจะเป็นผลดีอย่างมากสำหรับคนทั้งคู่ เพราะสิ่งที่เราเป็นหนี้แก่กันและกันได้ถูกชดเชยไปแล้ว มาถึงเรื่องสุดท้ายจริงๆ แล้วบอกตรงๆว่าไม่อยากที่จะแนะนำ แต่มีความจำเป็นที่ต้องบอกให้ทราบก็คือสำหรับคู่ ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่อาฆาตทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงอยู่ตลอดเวลา และมีความคิดอยู่ทุกวันว่าจะแยกทางกันได้อย่างไรนั้น สิ่งที่แยกคนทั้งคู่ออกจากกันไปได้นั้นก็คือต้องรอให้วิบากกรรมที่ร่วมกันมานั้นหมดลงเสียก่อน ถึงจะแยกกันไปได้ และแรงอานิสงส์บุญของตัวเราเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ที่จะพอทำให้วิบากกรรมต่างๆได้หมดลงหรือคลายลง อีกทั้งอาจมีกรรมมาตัดรอน กรรมมีบีบคั้น ทำให้สิ่งที่เราทุกข์ทนทรมานพลิกผันไป ซึ่งก็เป็นเรื่องกฎของกรรมทั้งสิ้น ขอให้ทำใจและเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้ง ถ้ามีเรื่องไหนยังไม่เข้าใจลองสอบถามครูบาอาจารย์ ทั้งที่เป็นพระสงฆ์หรือคนที่ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ก็จะได้คำตอบที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต แต่อย่าเป็นอันขาด ขอเตือนไว้เลยว่า ประตูนรกจะเปิดรอคุณอยู่ ถ้าแอบไปสร้างกรรมไม่ดีโดยคิดเอาเองว่าจะสามารถตัดขาดหลีกหนีเรื่องกฎแห่งกรรมไปได้ รังแต่จะทำให้ต้องทุกข์ทนทรมานยิ่งขึ้น ทั้งการพยายามทำร้ายตัวเอง การคบชู้ หรือการมีกิ๊ก การประพฤติผิดในการเสื่อมทั้งปวง เพื่อการประชดประชันคู่ครอง ให้โกรธหรือเลิกลาเราไป มันจะไม่เป็นอย่างที่เราหลงผิดคิดไปอย่างนั้นแน่นอน เพราะผลของมันเลวร้ายกว่าที่คิดมากนัก แต่ถ้ายังรัก ยังมีแรงปรารถนาที่อยากจะคู่ครองกันอีก มีจิตใจเมตตา เชื่ออยู่เสมอว่ากรรมดีจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาหรือเธอได้ ดวงตาและหัวใจยังคงเห็นในความดีมากกว่าความไม่ดีของเขาหรือเธอ ลองนำวิธีนี้ที่จะแนะนำเหล่านี้ให้ไปใช้ ต้องได้ผลดีกลับมาอย่างแน่นอน อย่างน้อยกับผู้ที่ได้กระทำความดีเป็นเสบียงบุญที่เก็บเอาไว้ ถึงเวลาก็นำออกมาใช้ได้ทันเวลา วิธีลดกรรมให้ครอบครัวกลับมาดี 1. ให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยความจริงใจ 2. ให้พาคนในครอบครัวไปทำบุญศาสนพิธีต่างๆ และอธิษฐานขอให้คนในครอบครัวมีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตรงกัน มีศีลปัญญาศรัทธา การให้เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน 3. เมื่อเราสร้างบุญทุกครั้ง ขอให้อุทิศบุญกุศลที่ทำนี้เจาะจงไปหาเจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาทำให้ครอบครัวของเรานั้นแตกแยก และขออโหสิกรรมให้อภัยเขาด้วย เพื่อไม่ให้กรรมนั้นผูกพันอีก รวมถึงอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวของเราและคู่ครองของเรา พระพรหมเทวดา พระภูมิเจ้าที่ในบ้าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา ขอพรให้ท่านมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข 4. หมั่นทำบุญกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ญาติทั้งสองฝ่าย ปรนนิบัติสามีภรรยาเลี้ยงลูกอย่างดี 5. พยายามรักษาศีลห้าให้ได้ โดยเฉพาะข้อ 3 เรื่องของกาเม ข้อ 4 เรื่องของมุสา และข้อ 5 เรื่องของการดื่มของมึนเมา เพราะทั้งสามข้อนี้จะช่วยกันไม่ให้ไปทำอะไรที่ให้เกิดปัญหาอีก